Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
อยู่ลาวสั่งสินค้า Shopee Lazada ง่ายๆ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวดูแลคุณ มีบริการสั่งสินค้าให้ เช็คสินค้าให้ จ่ายเงินปลายทางให้ สนใจสั่งสินค้าเพียงสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นราคาถูกๆ มีสินค้าหลากหลายเข้าใหม่ทุกวัน รับโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า 50%ในไลฟ์สด ติดตามเราได้ที่เพจสบายดีมาร์เก็ตหรือเว็บไซต์สบายดีขีด market com ค่ะ สวัสดีค่ะ Sabaidee Express ขนส่งไทยไปลาวยินดีให้บริการค่ะ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว สินค้าปลอดภัย มั่นใจหายห่วงค่ะ มั่นใจ Sabaidee Express ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ Sabaidee Express นะคะ
Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ CEO Go Around นะคะ
โกลาว อ่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะบอสวันนี้จะพาบอสนะคะ
โอ้โหเราอยู่ที่ไหนเนี่ยวันนี้
มากินอาหารเกาหลีค่ะทุกคน
วันนี้เราซ้อมเป็นหนุ่มเกาหลีสาวเกาหลีกันเนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็ลองมาทานอาหารเกาหลีที่สปป.ลาวดูเนาะ
อือหือ
คือตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Koju Limited ค่ะบอส
โอ้โหร้านอยู่ที่ไหนดูร้านแบบดูลับๆอยู่นะ
ค่ะ
ร้านแบบหาแบบอยู่ในซอยหน่อยเนาะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สาขาสีไคนะคะ อยู่ที่หลังตลาดสีไคค่ะ คือร้านนี้เขาจะมี
อืม
3 สาขาด้วยกันค่ะ
อืม
คือสาขาที่เราอยู่นะคะ เป็นสาขาสีไคและก็จะมีสาขาแคมของ
อืม
และสาขาสุดท้ายนะคะ คือเป็นสาขาใหญ่เลยสาขาจอมณีค่ะ
อือหือ อืมแต่เราอยู่สาขาสีไคใช่ไหมเขาบอกว่าสาขาแรกหรือเปล่าเป็นสาขาแรกของอ่าแบรนด์นี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ของอ่าค่ะ
อ่าฮะแล้วเขาก็จะมีที่อ่าให้เราเลือกอยู่ที่จอมณีด้วยแล้วก็แคมของด้วยเนาะแล้วแต่ว่าสะดวกสาขาไหนก็ไปทานที่สาขานั้นกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
แต่อย่าลืมบอกไปค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ จะปิดทุกวันอังคารค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าใครมาทานก็ต้องดูวันหยุดของร้านด้วยเนาะ
ใช่ โอเค เดี๋ยว บอสเริ่มหิวหรือยังคะ
หิวแล้วเนี่ยโอ้โหที่จะประมาณบ่ายสองอะนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พาบอสนะคะ ไปดูเมนูอาหารเกาหลีกันว่าร้านนี้ร้าน
อือหือ
The Koju Limited เนี่ยเขามีอาหารเกาหลีแบบไหนบ้าง มีประเภทไหนบ้างให้เราแบบได้เลือกทานกันเนาะ
อือหือ เป็น original ด้วยแล้วก็แบบเป็นครัวเปิดด้วยนะคือเราสามารถเห็นเขาทำอาหารแบบได้เลยว่าโอ้โหรสชาติแบบทำแบบไหนขั้นตอนกันแบบไหนเนาะให้เราเห็นกันชัดๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ แหมพูดมาซะขนาดนี้
เราไปดูเมนูกันแล้วเราไปสั่งกันดูว่ามีอะไรน่าน่าทานบ้างนะไปไปดีกว่า
ได้เลยค่ะโอเคไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูอาหารเกาหลีร้านนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเฮาเอ่อสบายด
โดีย สบายดี
มีเมนูใดแนะนำเฮาแหน่
อ่า สำหรับเมนูแนะนำแม่นต๊อกบกกี ลาบกกี โอเด้งเผ็ด แล้วก็โอเด้งธรรมดา
เป็นเมนูที่ว่าขายดีที่สุดเลยว่ะ
โดย แม่น ขายดีที่สุดเลย
อ๋อ แล้ว
แล้วก็แนะนำก็คือ
ทางนี้
อ่า เป็นเมนูไก่ก็คือเอิกไก่
อืม
ขาไก่ ปีกไก่ ขายดีที่สุดแม่นเอิกไก่ จะแม่นรสชาติเผ็ด
อ๋อ
โดยต่อมาแม่นรสชาติแบบคันจังก็คือซีอิ๊วน้ำผึ้ง
เป็นตัวนี้ว่ะ
โดย แม่น ตัวนี้แม่นรสชาติเผ็ด
อันนี้จะเผ็ดหลายบ่
บ่เผ็ดหลายจ้ะ เด็กน้อยกินได้
แนวทางนี้ คือเมนูอาหารที่ว่าขายดีที่สุดคือจะมีตัวนี้ตัวนี้ต๊อกโบกีแม่นบ่เอื้อย
โดย แม่น ต๊อกบกกี
อันนี้ลาโบกี
โดย
ตัวนี้มันเป็น
ก็
โอเด้งคือมันเป็นเป็นเนื้อเป็นอิหยัง
อ่า มันคือ อั่น โอเด้งปลา
อ๋อเป็นเป็นคล้ายๆลูกชิ้นปลาบ่
โดย แม่นแม่น
อ๋อเป็นลูกชิ้นปลาแล้วตัวนี้จะแบบเป็นซอสเผ็ดขึ้นมาหน่อยหนึ่งแม่นบ่
โดย
อ๋อโอเค เมนูอาหารเกาหลีก็ประมาณนี้นะคะทุกคน คือแบบมีแต่เมนูที่แบบน่าทานมากๆเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเมนูแบบยอดฮิตเลยที่ว่าเขาขายดีมากๆเลยนะคะ
เมนูข้าวแม่นข้าวผัดกิมจิ
ค่ะ
สาม สามชั้นผัดกิมจิ ปลาหมึกผัดกิมจิ ถ้าอยาก ถ้าอยากกิน อั่น ประเภทผักเรามีบิบิมบับ
อ๋อมีเป็นผัดด้วย
โดย แล้วก็มีแกงกิมจินำ
โอเค
แล้วก็จาจังเมียน
ข้าวสั่นเฮาสั่งข้าวสั่นเฮาสั่งเลยละกัน
โดย
เอาเป็นลาโบกีเนาะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นโอเด้งแมันบ่โอเด้งเผ็ดกับ
โดย โอเด้งเผ็ดโดย
original
แม่น
โอเคอาสาเอาอันนี้อย่างละสองไม้
โดยได้
แล้วก็เป็น อันนี้อ่านว่าหยังอะ
ต้มหมี่เกาหลีเจ้า
ต้มมีเกาหลีนำ
โดย
อันนี้จะออกเผ็ดเลยแม่นบ่
อ่า บ่เผ็ดหลายเจ้า
บ่เผ็ดหลายแม่นบ่
แต่ว่าสามารถเพิ่มเผ็ดได้ อ่า แล้วแต่คนมัก
อ๋อเราสามารถเพิ่มเพิ่มรสชาติแบบ อ่า ระดับเผ็ดได้แม่นบ่เอื้อย
โดยแม่น
อ๋อโอเค แล้วก็ตัวนี้เอาเป็นไก่
อ่า
ไอ้เรารวมได้เลยแม่นบ่
โดยเราแนะนำเป็น อั่น ไก่รวมเลย มันจะมีทั้งเอิก มีทั้งปีก แล้วก็มีทั้งขา
อ๋อ
โดยจะได้ปีกสองปีก ขาสองขา แล้วเอิกเรา เราจะชั่งเป็นน้ำหนักให้ ก็คือ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม เป็นไซส์น้อยเลย
อ๋อ
อ่าสำหรับ
โอเค
สำหรับเมนูนี้แม่นโคตรคุ้มเหมาะสำหรับที่ว่าเป็นครอบครัวมากินนำกัน
อ๋อ
แล้วก็
โอเค ถ้าสั่นเราเอา combo ตัวนี้รวมเลยมาเลยก็ได้
โดย
ทั้งเบิดจากเมนูเนาะที่เราสั่งหนึ่งสองสามสี่เมนูห้าเนาะ
โดย
แล้วก็ตัวนี้เป็นหก
โอ้โฮ
จะกินหมดไหมคะทุกคน <laughs> หกเมนูนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาลองทานอาหารเกาหลีดูเนาะทั้งหมดหกเมนูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูรสชาติกันว่า อาหารเมนูเกาหลีจะอร่อยจะเผ็ดจะแซ่บแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปลองกันค่ะโอเค โอ้โฮ บอสคะตอนนี้เมนูอาหารเกาหลีมาครบแล้วนะคะใช่
โอ้โห เพียบเลยนะอาหารน่าทานมากนะโอ้โหแต่ละเมนแต่ละเมนูเขาเรียกว่าอะไรบ้างเนี่ยคือบอสไม่เคยทานเลย
ใช่ค่ะ โอเค
ต้อง <laughs> ต้องบอกหน่อยว่าเมนูแต่ละเมนูเรียกว่าอะไรบ้าง
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอายขอขอแนะนำบอสเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะที่เห็นที่เห็นเป็นเสียบไม้ที่เขาเรียกว่าโอเด้งค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีรสชาติ
อืม
original แล้วก็รสชาติเผ็ดค่ะบอส
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือไม่เผ็ดใช่ไหมอันนี้คือเผ็ดใช่ไหมดูจากสีเนาะอ่ะโอเค
ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่ค่ะ และส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น combo ไก่ค่ะ ก็คือจะเป็นไก่รวมเลย
อืม มีให้เลือกหลายๆแบบหลายๆสูตรหลายๆซอสใช่ไหมอ่ะโอเคน่าจะมีแบบอันนี้จะเผ็ดอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบหวานๆหน่อยอันนี้คือ original เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ และส่วนเมนูนั้นนะคะ จะเป็นข้าวผัดกิมจิค่ะ
อืมอันนี้คือน่าทานมากๆดูจากไข่ดาวแล้วก็แบบโอ้โหดูแบบพิถีพิถันมากนะ
น่าทานมากๆค่ะ
น่าทานมากเมนูนี้
และส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเมนูจาจ้างเหมี่ยงค่ะ
โอ้โหชื่ออ่านยากนิดนึงนะแต่ถ้าทางดูถ้าหน้าทาหน้าตาน่าทานมากเลยนะ
ใช่ค่ะ และตัวนี้นะคะจะเป็นลาบ็อกกีค่ะ
โอ้โหอันนี้น่าจะเคยได้ยินบ่อยแล้วที่ไทยแต่ว่าเป็นเมนูสุดฮิตเลยนะ
ใช่ค่ะ และส่วนตัวนี้หม้อสีเหลืองตรงนี้ค่ะ จะเป็นต้มหมี่เกาหลีค่ะบอส
อ๋อจะดูว่ารสชาติเหมือนต้มยำที่ไทยไหม
เดี๋ยวขอดูหน้าตากันเลย
อ่าโอ้โหมีใส่ไข่ด้วยนะ
โอ้โห น่าทานมาก
คือหน้าตาไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวดูรสชาติดูว่าแบบอาจจะรสชาติแบบเผ็ดร้อนหรือว่าแบบแตกต่างจากที่ไทยยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะโอเค
อ่ะ
หิวแล้วหรือยังคะ
หิวสิหิวมากเลยแล้วก็มีคนรอ <laughs> อีกสองคนเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขอ
โอเคค่ะถ้างั้นก็
ขอตัวเพื่อนๆทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวตอนสุดท้ายว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะ
ค่ะโอเค ได้เลยค่ะบอส
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวเพื่อนไป
ทานข้าวก่อน
ทานข้าวก่อนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะบอสวันนี้อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมากอิ่มอร่อยเลยวันนี้นะ
โอ้
แล้วก็อาหารแบบรสชาติแบบไม่เคยทานแบบเหมือนว่ารสชาติไม่ค่อยเหมือนที่ไทยอ่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ก็อร่อยถูกปากมาก
ใช่ อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ทานไปหมด 6 เมนูด้วยกันเนาะมีแต่อาหารเกาหลีทั้งนั้นเลย ก็หมดทั้ง 6 เมนูเลยใช่ค่ะ
เรียบ นะโอ้โห
ก็เดี๋ยว EP นี้พาทุกเพื่อนทุกคนมากินอาหารเกาหลีแล้วเนาะ ส่วน EP หน้าอาจจะพาเพื่อนทุกคนค่ะบอสแล้วก็พาบอสนะคะไปดูห้างที่ขายอาหารเกาหลี
อือฮึ อือฮึ โอ้โฮถ้าติดใจการเป็นหนุ่มเกาหลีแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีอะไรเด็ดๆอีกเนาะเดี๋ยวอายจะพาพี่ไปไหนดี
แน่นอน ใช่ค่ะ จะพาไปดูห้างที่ว่าเขาขายอาหารเกาหลี พวกแบบของกินเกาหลีอะของทุกอย่างที่เป็นแบบเกาหลีเลย
โอ้โฮ เหมือนเราแบบไปเที่ยวเกาหลีเลยเนาะแต่เราอยู่ที่สปปลาวโอ้โฮน่าจะมีอะไรน่าทานมากเดี๋ยวเราจะแบบถ้าเกิดไหนถูกใจหรือแปลกๆเราจะซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
เนาะ
โอเค เดี๋ยว EP นี้เราจบกันที่ร้านนี้แล้วกันเนาะส่วน
อะฮะ
EP หน้าเดี๋ยวพาเพื่อนทุกคนไปลุยห้างของเกาหลีกันนะคะ
อา
เดี๋ยวรอติดตามใน EP หน้ากันแล้วกันค่ะ
อะโอเคไป
โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วไปไปกันเลย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ